ปาการติยสัตตาโอมสาธุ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 โอม
กนปติปปา มังคลมูติโมริยา
ริยา
กนปติปปาโมริยากนปติปปา
โม ริยาเอาทูปปักเลย โมริยาปักพร้อมกันเลยครับปักทูปเลยโมริยา
มังคลมูติ กนปติปปา
โมริยาอ่ะช่วยทุกคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
กนปติปปา
เจ้าหน้าที่ช่วยยกอันนี้
มังคลมูติ กนปติปปา
อธิษฐาน เลยครับ
มังคลมูติ ครับลำดับต่อจากนี้นะครับ
นะครับอธิษฐานเลยนะครับ
เจ้าภาพนะครับคุณเลนุกาวิเศษนันท์
อธิษฐานเลยนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยยก
และคุณ นพพลสิริมัทกิจนะครับเจ้าภาพผู้ที่จะถวายขนมหวานชุดแรกนะครับน้อมถวายบูชาแด่องค์คณปติประสิทธิองค์ปัญจมุขในวันนี้ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดขึ้นนะครับ
เย็บเปียก เย็บเปียกถอดรองเท้าเลย
และนี่คือมหาบุญมหาบารมีอันยิ่งใหญ่นะครับสำหรับ
ไปที่
การถวายขนมชุดแรกนะครับ
พุทธองค์ครับ
ซึ่งเป็นขนมที่จะ
เชิญเลยนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยผมไม่ฮะต้องไปที่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
ถวายองค์พระพิฆเนศชุดแรกนะครับในวันนี้
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยช่วยยกขึ้นนี่เลยครับ ได้ไหม ช่วยหน่อยบิ๊กช่วยหน่อยเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยช่วย ที่ พอแล้วครับพอแล้วครับ
สุริยโกติสัมมาประภา
พอดีแล้วครับพอดีแล้ว
นิรวิกนัมคุรุเม เดวา สดวกาเยส
เชิญสองคนมากราบก่อน
ุสดวดา โอมวักรตุนดมหากาวิตมหิวักรตุนดายาดิมหิตันโนตันติประโชดยาต โอมเจกเนชาเจกเนชาเจกเนชผ่านผลไม้นะครับน้อมถวายนะครับเป็นเทวบูชาแด่พระองค์นะครับลำดับต่อจากนี้ก็จะเข้าสู่พิธีการในการจุดเทียนชัยเบิกฤกษ์เบิกชัยในลำดับต่อไปนะครับ เทียนชัยคู่มหาบารมีคู่แรกนะครับเป็นแสงเทียนนำชัยนำโชคนำสิ่งที่เป็นสิริมงคล ถือว่าเป็นแสงแรกนะครับเป็นประทีปแรกในราตรีนี้ อนุโมทนาบุญนะครับกับคุณคมกิจนามประกอบดีครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นเทียนชัยคู่เอกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ คุณตู่นะครับเรียนเชิญคุณตู่ครับเป็นเจ้าภาพเทียนชัย
ดังเข้าหน้า
ลำดับต่อไปนะครับ เจ้าภาพจุดเทียนชัยนะครับ คุณพิมพ์นะครับคุณพิมพ์ เทียนชัยนะครับแล้วก็เทียนชัยประจำวันนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณ พัชรพรรัตนเสียรนะครับและคุณบุญมี ท่องท่าไม้นะครับเหมาหมดทั้งหมด14เล่มเลยนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ18
ให้ปังๆเด้อ
ครับหลังจากพิธีจุดเทียนชัยเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการถวาย เครื่องบรรณาการนะครับ
จะจุดนะลูกอ่ะเอาหนูจะจุด
เครื่องบรรณาการสักการะนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องทรงใช่ไหมครับเจโอมีชุดเครื่องทรงนะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญเจ้าภาพเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ หลังจากจุดเทียนชัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการถวายชุดเครื่องทรงนะครับให้กับพระองค์นะครับ
เอาหนู เล็กมา สอง เงินก็ไม่พอ เอาปูช่วยจุดก่อน
ได้แล้ว ขอเชิญสาลีนะครับถวาย ครับ ถือพานกลีบดอกไม้โปรย ครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มเตรียมอีก1,000ให้คุณปุณ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
การโปรยกลีบดอกไม้นะครับก็เพื่อเป็น
อันนี้เป็นงานบวงสรวงนะคะ เป็นงานบวงสรวง
ความเป็นสิริมงคลนะครับ
พระพิฆเนศ พระพิฆเนศนะคะ
ให้เกิด
เป็นงานบวงสรวงวัน
ความเป็นมงคล
สถาปนาวันที่
เกิดโชคลาภนะครับเกิด
วันนี้เนาะ ค่ะที่เทวาลัยศิวะมหาเทพนะคะ
แต่สิ่งที่ดีๆนะครับ
อันนี้เพื่อนๆของน้ากระป๋องที่อยู่ใน
เป็นการน้อม
TikTok ก็เข้ามาขอพรได้นะคะ
สักการะนะครับ
ที่เรา
เป็นการแสดงความเคารพนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถวายเครื่องทรงนะครับแล้วก็ จะ ถวายการเจิมนะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ
วินาเวนะมหาโอมมาอุมาเทวะสัจจะโอมาอุมาเทวะสัจจะโอมนาคาสิทธาอาจารย์สา ธุ ไปปักตามใบสีถวายเครื่องสักการะช่วยกันเลย
การบูชา นะครับน้อมเป็น เทวบูชาให้กับองค์พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถวายเครื่องทรงนะครับแล้วก็ ประทานการเจิมนะครับ ซึ่ง เมื่อพิธีการนะครับในการเจิมพระองค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการหลั่งน้ำนะครับ ซึ่งแสดงถึง การเคารพเป็นเทวบูชา
อันนั้นที่จริงน่าจะไปตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า
เจ้าหน้าที่นะครับเตรียมสังใส่น้ำไว้เลยนะครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนถวายผ้า น้องอ้ำปักทีเดียวเลยก็ได้ ปักที่บายสี
แก้วแก้ว
ครับ ก็จะได้ให้บัณฑิตนะครับนำผ้าที่ได้รับการ ถวายนะครับจากคุณตู่นะครับได้ นะครับ แต่งเครื่องทรงให้กับดังนั้นท่านใดที่อยากถวายพวงมาลัยตอนนี้นี่คือนาทีทองของท่านครับนี่คือนาทีทองของท่านนะครับติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าได้เลยนะครับมีเหลืออยู่นะครับสำหรับพวงมาลัย นะครับ ลำดับต่อไปถวายเจ้าภาพนะครับเชิญเจ้าภาพถวายพวงมาลัยได้เลยนะครับ มียังเหลืออยู่นะครับ คุณโอ ครบหรือยังครับ ถวายให้กับพระองค์นะครับเรียนเชิญครับ
ด้านนี้เลยค่อยๆทีละพวงเลยเนาะ คุณครูเลย
โอมศรีคเนชา นะมะ โอมศรีคเนชา นะมะ โอมศรีคเนชานะมะ โอมศรีคเนชา นะมะ
นะมะ
กันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกลปติเยนะโมนะมะ ชิสิทธิวินายกนะโมนะมะอัสตวินายกนะโมนะมะกันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกลปติเยนะโมนะมะชิสิทธิวินายกนะโมนะมะอัสตวินายกนะโมนะมะกันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกลปติเยนะโมนะมะชิสิทธิวินายกนะโมนะมะอัสตวินายกนะโมนะมะกันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกลปติเยนะโมนะมะชิสิทธิวินายกนะโมนะมะอัสตวินายกนะโมนะมะกันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกนปติเยนะโมนะมะจิสิทธิวินายกนะโมนะมะอัสตวินายกนะโมนะมะ กันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกนปติเยนะโมนะมะ จิสิทธิวินายกนะโมนะมะ อัสตวินายกนะโมนะมหากันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกนปฏิเยนะโมนะมหา จิสิทธิวินายกนะโมนะมหาอัสตวินายกนะโมนะมหากันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกนปฏิเยนะโมนะมหาจิสิทธิวินายกนะโมนะมหาอัสตวินายกนะโมนะมหากันปฏิปาชิวินายกนะโมนะมหาอัสตวินายกนะโมเยนะโมนะมหาจิสิทธิวินายกนะโมนะมหาอัสตวินายกนะโมนะมหากันปฏิปาปาโมริยาโอมกังกลปฏิเยนะโมนะมหาปฏิเยนะโมนะมหาจิสิทธิวินายกนะโมนะมหา อัสตวินายกนะโมนะมหา มังคารมูติโม ริยา โอมกเนชายนะมหา โอมศรีกเนชาย
ความเป็นพราหมณ์ฮินดู นะครับที่เอาน้ำคงคา หยาดลงสู่แม่ธรณี ให้รู้ระลึกในจิตว่า บัดนี้ข้าพเจ้าชื่ออะไร ได้สละปัจจัยอันบริสุทธิ์นี้ปัจจัยที่บริสุทธิ์ไม่ได้ลักขโมยของใครมานะครับ และ น้อม